สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ www.onartbook.com EP ที่ 14 วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของ จะทำยังไงให้มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดใหม่ๆ ครูเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบคิดอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ก็แต่งนิทานแต่งเรื่องราวเป็นการ์ตูนเล่มนะคะ พอโตขึ้นมาแล้วก็ได้เรียนวิชาเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าชอบมาก ปกติจะไม่ใช่คนที่ยกมือตอบคำถามหรือว่าถามคำถามอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวิชาเกี่ยวกับศิลปะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยครูจะตื่นตัวแล้วก็ยกมือนะคะ ในห้องสามารถกล้าพูดกล้าคุยได้มากเป็นพิเศษเลยค่ะ ที่ผ่านมาไม่นานนะคะ ตอนเรียนปริญญาโทที่นิเทศนิด้านะคะ ครูก็ได้ลงเรียนวิชาเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ ตอนเรียนแล้วก็ได้ทำงานส่งครูส่งอาจารย์เนี่ยก็คือมีความสุขมากๆ อยากเรียนแต่วิชานี้อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าครูชอบที่ได้คิดอะไรใหม่ๆแบบไร้ขอบเขตมาตลอดนะคะ ได้สร้างสรรค์ได้คิดได้ผลิตออกมาคือเรียกได้ว่า ไม่ต้องหยุดคิดกันเลยค่ะ ก็คือชอบมากๆนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มที่จะคิดนอกกรอบค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องคิดว่าแบบนั้นแบบนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ยังไม่ต้องจำกัดความคิดตัวเองนะคะ คิดมาก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำหรือสิ่งใหม่นั้นเนี่ยคืออะไร มีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนะคะ หากเรายังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นคิดได้ทันทีเนี่ย ให้ลองเริ่มจากดูสิ่งรอบตัวเราก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเพิ่มความสามารถของสิ่งเหล่านั้น หรือว่าปรับเปลี่ยนนะคะ ความสามารถให้กับสิ่งเหล่านั้น อย่างเช่นเวลาที่เราเห็นเก้าอี้ตัวนึง เราอาจจะคิดว่าตรงที่นั่งมันอาจจะเป็นเขียงได้นะคะ ตรงที่วางแขนเนี่ยอาจจะเป็นพอชูขึ้นฟ้าแล้วก็เป็นร่มให้เราบินได้อะไรเงี้ยค่ะ คือคิดนอกกรอบไปเลย ครูเองนะคะ เคยเปิดเพจนึงเอาไว้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้โปรโมทอะไรเลย เพราะว่าเป็นเพจที่เอาไว้ตั้งใจว่าจะเก็บเป็นไอเดียของเรานะคะ แต่ว่าก็ได้มีการเปิด Public นะคะ ให้คนเห็นได้ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดตัวอะไรนะคะ ก็คือใส่ความคิดใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นก็กดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้หมดนะคะ เพจนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากว่าเวลาครูนอนนะคะ ครูอยากจะให้มีมือนิ่มๆนะคะ เป็นแบบเหมือนมือตุ๊กตา มาลูบหัวลูบหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ เลยคิดว่าถ้าจะดีมากเลย ถ้าเกิดว่ามีเครื่องที่มีไอ้เจ้ามือนิ่มๆเนี่ยมาลูบเราได้ แล้วก็ต้องตั้งเวลาได้นะ ว่าจะลูบเราจนเราหลับในกี่ชั่วโมง หรือว่าเครื่องมันอาจจะ เห็นเองนะคะว่ารู้เองว่าเราหลับแล้ว แล้วก็หยุดนะคะเป็นเครื่องที่สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ย เครื่องนี้ก็คือครูคิดว่าคงจะเพิ่มความสุขให้คนที่นอนหลับยาก แบบครูถูกไหมคะ ก็คือต้องทำให้เขา เรียกว่ามีความสุขอะได้มีมือมาลูบนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาได้นะ ก็คือน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือคิดไปเรื่อยนะคะ คิดนอกกรอบนะคะ ก็จะได้ไอเดียใหม่ๆ ซึ่งไอเดียใหม่ๆพวกนี้ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำแบบนั้นเป๊ะๆ บางทีมันอาจจะต่อยอดหรือว่าเป็นไอเดียที่ทำให้เราคิดไอเดียได้อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเป็นจริงได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะได้ทำสิ่งใหม่ๆได้นะคะ การคิดนอกกรอบสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายนะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยาก คิดยังไงก็ยังอยู่ในกรอบ คิดยังไงก็คิดไม่ออกนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า เราสามารถฝึกคิดจากการดูสิ่งรอบๆตัวก็ได้ คือเริ่มจากตรงนั้นได้นะคะ ซึ่งในคลาสเรียนคลาส Doodle ของครูออนเนี่ยก็มีเรื่องของการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมุ่งไปในเรื่องของความคิดนะคะ ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเริ่มต้นที่จะอยากจะคิดอะไรใหม่ๆได้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดในปุ่ม Shop นะคะ ที่เพจ Facebook on Art Book ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง EP ที่ 14 ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วย สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ www.onartbook.com ค่ะ รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ และพบกันใหม่นะคะ